พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะในเรื่องของการปฏิบัติราชการแทนนะผู้มอบอำนาจก็คือผู้ดำรงตำแหน่งที่มีอำนาจหน้าที่ที่จะพึงปฏิบัติหรือดำเนินการการมอบอำนาจนั้นให้ทำเป็นหนังสือนะโดยผู้ดำรงตำแหน่งอื่นในส่วนราชการเดียวกันหรือส่วนราชการอื่นหรือผู้ว่าราชการจังหวัดจะเป็นผู้ปฏิบัติราชการแทนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกาผู้รับมอบอำนาจต้องปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบอำนาจตามวัตถุประสงค์ของการมอบอำนาจนั้นนะผู้มอบอำนาจนะให้พิจารณาถึงการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนความรวดเร็วในการปฏิบัติราชการการกระจายความรับผิดชอบตามสภาพของตำแหน่งของผู้รับมอบอำนาจเมื่อได้รับมอบอำนาจแล้วนะผู้มอบอำนาจก็มีหน้าที่จะต้องกำกับดูแลและก็ติดตามผลการปฏิบัติราชการของผู้รับมอบอำนาจและให้มีอำนาจแนะนำหรือแก้ไขการปฏิบัติราชการของผู้รับมอบอำนาจนั้นได้การมอบอำนาจนะจะต้องทำเป็นหนังสือก็คือการสั่งการอนุญาตการอนุมัติการปฏิบัติราชการการดำเนินการอื่นให้ทำเป็นนิติกรรมสัญญาฟ้องคดีหรือดำเนินคดีได้นะครับ